นี่คือการเรียนการสอนของกลุ่มชาวบ้านจากหลายหมู่บ้าน หลายอำเภอของจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดใกล้เคียง ทุกคนล้วนแล้วแต่มีอาชีพเป็นของตนเอง คำถามคือ แล้วพวกเขาเหล่านี้มาเรียนรู้อะไรจากที่นี่ มหาวิชชาลัยชุมชนย่าโม ภายใต้การสนับสนุนของมหาวิชชาลัยภูมิปัญญาชุมชนท้องถิ่น ก่อเกิดจากแนวคิดของนายแพทย์สำเริง แหยงกระโทก อดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ที่ต้องการให้เกิดแรงขับเคลื่อนทางสังคม สร้างกระบวนการจิตอาสาเข้ามาแก้ปัญหาจ๋อง จน เจ็บ เริ่มจากการให้การศึกษาแก่ผู้คนในชนบท โดยไม่มีการแบ่งชนชั้น ฐานะ และอายุที่เป็นอุปสรรคแห่งการเรียนรู้ เพาะเมล็ดพันธุ์ให้เติบใหญ่ เป็นผู้ประกอบการสังคม และเปลี่ยนแปลงพัฒนาสังคมชุมชนของตนเอง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะให้สังคมโคราชเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ทางเลือกแก่ประชาชน เป็นมหาวิทยาลัยชีวิตด้วยจิตอาสา นายแพทย์สำเริง แหยงกระโทกกล่าวว่า ระบบการศึกษาของมหาวิชชาลัยชุมชนย่าโม นักศึกษาทุกช่วงอายุ ต้องศึกษาในศูนย์ภูมิปัญญา และมีกลุ่มจิตอาสา หรือที่เรียกว่า ศิลปาจารย์เดินทางมาสอน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อปรับพื้นฐานการเรียนรู้ตามปรัชญาการศึกษาที่ว่า เรียนจากสิ่งที่ทำ ทำจากสิ่งที่เรียน เพื่อการเปลี่ยนแปลงพัฒนาสังคม ก่อนนำความรู้ที่ได้มาทำการเทียบโอน ตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้กำหนดไว้ เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีต่อไป และจากความมุ่งมั่นของมหาวิชชาลัยชุมชนย่าโม ที่อยากจะเห็นความสำเร็จของประชาชนตรงตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้ นายแพทย์สำเริง พร้อมศิลปาจารย์ ได้ประชุมร่วมกับผู้บริหารของวิทยาลัยนครราชสีมา กระทั่งบรรลุข้อตกลงร่วมกัน ในการจัดการศึกษาเพื่อประชาชนจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งผู้สมัครเรียนจะต้องผ่านการบ่มเพาะการเรียนมาแล้ว กับมหาวิทยาลัยชุมชนย่าโม
ในระเบียบการเทียบโอนของวิทยาลัยนครราชสีมา ซึ่งเป็นไปตามระเบียบของสกอ.กระทรวงศึกษาธิการ ว่าเขามีการเรียนตามอัธยาศัยหรือการเทียบโอนประสบการณ์ ในต่างประเทศนี่เขามีมานานแล้วครับ ในประเทศไทยเริ่มมีพ.ศ. 2542 ครับ อยู่ในพรบเลย เพราะฉะนั้นที่นี่เขาก็มีระบบที่คนที่เก่งมีประสบการณ์มีการเรียนตามอัธยาศัยอยู่แล้ว สามารถเทียบโอนที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ได้ภายในระยะเวลาประมาณปีครึ่ง2 ปีหรือ 3 ปีก็แล้วแต่นะครับ แต่เอาประสบการณ์นั้นมาเทียบ ดังนั้น การที่มาเทียบอย่างนั้น เราถือว่าคนที่จะมีประสบการณ์ คือคนที่เป็นนักพัฒนาอยู่ในชนบทเนี่ยมีภูมิปัญญาสูงอยู่แล้ว ตรงนี้แหละที่เป็นการจับมือกัน เพราะเราอยู่ในชุมชนเรามีนักพัฒนา เรามีคนที่มีคนเสียสละจิตอาสา เรียกว่าบ่มเพาะ ดังนั้นโครงการของเราจะต้องมีการบ่มเพาะ บ่มเพาะนี้ไม่ใช่เป็นสาขาของการเปิดเรียนของมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ว่าไปเปิดตามจุดต่างๆ บ่มเพาะเป็นเรื่องของเราเองมหาวิทยาลัยชุมชนย่าโมกับมหาวิทยาลัยชุมชนท้องถิ่นอาจารย์อเนกนักบวชอาจารย์พระเวสศรีอาจารย์พลเดชปิ่นประทีปซึ่งท่านเพาะนักพัฒนาไว้เยอะแล้ว เป็นการบ่มเพาะของพวกเราเอง แต่เมื่อเรามาเทียบประสบการณ์ถึงเวลาก็มาเข้าวิทยาลัยนครราชสีมา
ด้านรองศาสตราจารย์ดร.วิภาสทองสุด อธิการบดี วิทยาลัยนครราชสีมากล่าวว่า เมื่อนักศึกษาผ่านการบ่มเพาะการเรียนรู้จากมหาวิทยาลัยชุมชนย่าโม ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดอย่างสมบูรณ์แล้ว ก็สามารถทำการเทียบโอนเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยนครราชสีมาจนจบหลักสูตรระดับปริญญาตรี ทั้งหมดนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์การศึกษาท้องถิ่นของเมืองโคราชที่มหาวิทยาลัยชุมชนย่าโมได้ร่วมกับวิทยาลัยนครราชสีมาเพื่อหมู่บ้านและชุมชน ตามโครงการสร้างบัณฑิตในถิ่นในหลักสูตรปริญญาตรีด้านรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต โดยนักศึกษาของมหาวิทยาลัยชุมชนย่าโม และมหาวิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชนท้องถิ่น จะได้รับทุนการศึกษาลดค่าเล่าเรียนจากวิทยาลัยนครราชสีมาถึง88%แต่มีเงื่อนไขเมื่อจบการศึกษาไปแล้วต้องไปสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นต่อชุมชนและหมู่บ้านของตนเอง โดยทำสัญญาใจที่เป็นข้อผูกพันทางใจให้ไปทำหน้าที่ของจิตอาสาต่อไป
ความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยนครราชสีมากับมหาวิทยาลัยย่าโมเนี่ยเขามีโครงการที่ดีนะฮะก็คือการบ่มเพาะ บัณฑิตในถิ่นคือสร้างคนพัฒนาคน โดยใช้จิตอาสา ก็คือเป็นการเข้าไปพัฒนาเข้าไป เติมเต็มนะให้คนในท้องถิ่นในพื้นที่ยากจนพื้นที่ห่างไกลพื้นที่เข้าไม่ถึงการศึกษาเนี่ยได้รับการศึกษาท่านก็ได้มาทำความร่วมมือกับวิทยาลัยนครราชสีมาซึ่งวิทยาลัยนครราชสีมาเห็นว่าการที่มหาวิทยาลัยย่าโมทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นการพัฒนาคนให้โอกาสคนโดยเฉพาะคนยากคนจนผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นบุคคลที่ไม่มีโอกาสศึกษาในระบบเนี่ยได้รับการศึกษา ในตามแนวความคิดที่ว่าสร้างบัณฑิตในถิ่นการที่สร้างบัณฑิตในถิ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแนวความคิดที่ดีนะครับเพราะว่า ใช้องค์ความรู้ในท้องถิ่น แล้วก็สร้างบัณฑิตในถิ่น ให้มีบัณฑิตขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาให้ชุมชนสังคมมีความยั่งยืนต่อไป วิทยาลัยนครราชสีมาเห็นความสำคัญตรงนี้ เราคิดว่าอย่างนี้คือเป็นการเรียกว่าเป็นการให้กับสังคมเป็นการบริการสังคมตามพันธกิจของวิทยาลัยของสถาบันอุดมศึกษา ก็เลยทำความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยย่าโมว่าถ้าท่านบ่มเพาะมาท่านบุคคลของท่านมีความรู้ความสามารถ เป็นไปตามเกณฑ์การเทียบโอน เราก็จะทำการเทียบโอนให้เพื่อเข้าศึกษาต่อนะครับ ในระดับปริญญาตรีนะครับ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนะครับก็คือจะได้รปบ ก็คือปริญญาตรีทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ เป็นการเทียบโอนให้นะครับโดยตามระบบ ตามเกณฑ์มาตรฐานของสถาบันอุดมศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานของสก.ก็คือต้องเป็นไปตามนั้นนะครับศักดิ์และสิทธิ์ก็คือมันเป็นการเทียบโอนเขาเรียกว่าเทียบโอนประสบการณ์ตามพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับ เทียบโอนประสบการณ์ ตามเกณฑ์มาตรฐานของสกอ.นะแล้วก็เป็นการเทียบโอนตามข้อบังคับของวิทยาลัยศักดิ์และสิทธิ์ถ้าสำเร็จการศึกษาแล้วภายหลังนำมาเทียบโอนศึกษาต่อที่นี่ ก็จะมีศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาทุกประการก็ถือว่าจบปริญญา รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนะครับมีศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาทุกประการครับสามารถที่จะนำไปสมัครรับราชการ อะไรได้หมดหรือสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพในฐานะใช้วุฒิปริญญาตรีได้
ผมเองในฐานะอยู่โคราชก็ได้ตั้งมหาวิทยาลัยชุมชนย่าโมหรือมวยขึ้นมานะครับเพื่อจะเป็นฐานแนวคิดนั้นเข้ามาทำงานร่วมกันว่าจะต้องสร้างบัณฑิตในถิ่นขึ้นมา ก็พอดีทางวิทยาลัยนครราชสีมาซึ่งมีท่านอธิการดร.วิภาสทองสุดนะครับท่าน มีจิตใจผมถือว่าเมตตาเสียสละและเห็นแก่สังคมโดยเฉพาะท่านเจ้าของก็คือท่านดร.ชนะการยืนยงนี่ครับว่าในเมื่อเราทำธุรกิจได้มากแต่อยากจะให้สิ่งที่สังคมเรียกว่า USR University Social Responsibility นี่ ไม่เก็บค่าเล่าเรียน เพราะว่าปกติเขาใช้เงิน180,000แต่นี่เก็บถือว่าไม่ได้เก็บหรอก 5,000 บาทหรือหมื่นกว่าบาทนี่ครับ เพื่อเป็นค่าธรรมเนียมหรือค่าใช้จ่ายให้กับอาจารย์จิตอาสา เพราะฉะนั้นจึงได้จับมือกันนะครับว่าทางเราเองจะบ่มเพาะ คนที่อยู่ในท้องถิ่นที่เป็นปัญญาชนอยู่ในภูมิภาคต่างๆแต่เขาทำงานพัฒนาเสียสละมีภูมิปัญญามีความรู้ต่างๆอยู่แล้วจะให้ได้ปริญญาอย่างไรเพื่อเป็นแรงกระตุ้นหรือแรงสร้างระบบให้เขามีภูมิปัญญาเพิ่มขึ้นวิทยาลัยนครราชสีมาแห่งนี้ยื่นมือเข้ามารับที่จะให้ปริญญาและประศาสนศาสตร์บัณฑิตซึ่งมีศักดิ์และสิทธิ์เท่ากับปริญญาทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ไปหานักพัฒนาทั้งหลายที่อยู่ในชุมชนผู้ที่เสียสละที่อยู่ห่างไกลเป็นผู้ที่มีจิตใจอยากจะช่วยสังคมเข้ามาที่นี่ แต่ว่าเรามีพันธสัญญาใจอันหนึ่งว่าเมื่อคุณจบไปแล้วคุณจะต้องไปทำงานเสียสละเพื่อสังคมคุณต้องทำตนให้ดีคุณต้องช่วยเหลือสังคมคุณต้องพัฒนาประเทศชาติคุณต้องเป็นคนที่ให้เป็นผู้นำทำงานต่อไปนะครับ
สำหรับประชาชนท่านใด ที่สนใจเข้าร่วมโครงการสร้างบัณฑิตในถิ่น เพื่อเข้ารับการบ่มเพาะการเรียนรู้กับมหาวิชชาลัยชุมชนย่าโม ก่อนเทียบโอนความรู้กับวิทยาลัยนครราชสีมา เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ด้านรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่วิทยาลัยนครราชสีมา หมายเลขโทรศัพท์ 044 466 050 ถึง 52 หรือสอบถามได้ที่มหาวิชชาลัยชุมชนย่าโม หมายเลขโทรศัพท์ 087 244 0333 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มหาวิชชาลัยชุมชนย่าโม เรียนจากสิ่งที่ทำ ทำจากสิ่งที่เรียน เพื่อการเปลี่ยนแปลงพัฒนาสังคม
เปลี่ยนแปลงพัฒนาสังคม